สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tammy Style Channel อีกครั้งหลังจากหายตัวกันไปนานๆนะคะ วันนี้มากับตาย <laughs> วันนี้จะพาเพื่อนๆไปจุดชมวิวที่สวยมากๆแล้วก็คนน้อยมากๆเพราะว่าแทบจะไม่มีคนรู้จักเลยนะคะที่นี่จะเรียกว่าเป็นจุดชมวิวลับก็ไม่ใช่เพราะว่าก็เรียกว่าเป็นจุดชมวิวที่ คนภายในจังหวัดจะรู้จักกันนะคะวันนี้คืออากาศดีมาก ที่เราจะไปตรงนี้นะคะเรียกว่าแหลมกระทิงนะคะ ก็หลายๆคนก็จะไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเส้นทางเขาจะไปลำบากนิดนึงนะคะต้อง ไต่ โขดหินแล้วก็ไหลเขา ทางนั้นไปนะคะ นี่เราก็จะไปกันสองคนวางแผนจะมากันนานมากแต่ก็ไม่ได้มานะคะ งั้นเราก็ไปดูกันเลยจ้า ถ้าคราวที่แล้วที่เพื่อนๆได้ดูคลิปไปพายเรือคายักนะคะจริงๆเราสามารถมองเห็นได้จากตรงมุมนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นจุดกังหันลมนะคะตรงนี้ แล้วก็แหลมพรหมเทพก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แต้มอยากไปมากเลยนะคะ ตรงนี้เรียกว่าผาหินดำนะคะแต่ว่าแต้มยังไม่เคยไปเลยสักครั้งเดียวอยากจะลองไปดูเหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะไม่ถึง มาถึงแล้วนะคะ กว่าจะถึง พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ นี่ อันนี้เขาก็จะมี มีเรือนะคะ ที่แบบมาล่องดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้สวยมาก จุดนี้ก็จะเป็น แลนด์มาร์กนะคะ ที่ เขาจะชอบมาถ่ายรูปกัน วันนี้คิดว่าคนจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก เดินมาแบบ สวนทางกันตลอดเลยนะคะ นี่อยากให้เห็น อยากให้เพื่อนๆมาเห็นของจริงนะคะ เพราะว่าของจริงสวยมากๆ แบบ พระอาทิตย์กำลังตกแล้วก็ ดูท้องฟ้าจ้ะ มันเป็นอย่างเงี้ย มันดี ชอบมาก ก็จะมีคนลงไปตกปลามาได้ไหมคะ <laughs> น้องแอนยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นี้ <laughs> ลมลมไม่ค่อยแรงนะคะวันนี้คลื่นไม่แรงเท่าไหร่ เห็นคนนึงเขาเดินไปทางนั้นแล้วเมื่อกี้ ค่ะ ที่นี่ก็แบบมีมุมถ่ายรูป ให้เยอะมาก แบบสวยมาก ธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาที่นี่นะคะ ก็ ปักหมุดเป็นโรงแรมบ้านแหลมกระทิงก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเดินลัดเลาะเลียบชายหาดของตรงนั้นนะคะ ก็จะมีพี่ ที่เป็น security ของโรงแรมอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็สอบถามข้อมูลกับเขาก็ได้นะคะ ก็จะต้องเดินลัดเลาะไต่มาจากชายหาดแล้วก็ไต่ริมหน้าผามานะคะ ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น แต่ก็แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าที่แบบว่าเดินคล่องๆนิดนึงนะคะ เป็นพวกผ้าใบหรือว่าแบบว่าสำหรับเดินเขาอะไรอย่างนี้จะดีมาก เพราะว่าบางช่วงแบบ เอ่อก็อาจจะมีลื่นนิดนึง ยังไงก็ถ้ามาก็ระวังกันด้วยนะคะ เดินถ่ายรูปกันมาจนแบบพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ ก็ต้องเดินกลับไปเส้นทางเดิมก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงอาจจะถึงตรงนั้นก็น่าจะมืดพอดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แต้มด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย